หลงรัก โอ้ย คักขนาด โอ้ สูงแฮงเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ พี่น้องเบิ่งเอา สูงกว้างขนาดไหน เอา <laughs> กว้างกว้าง สุดยอดพระเจ้าจอร์จ <laughs> คันล่มเขาจะว่าคิดแพงบ่
เป็นสีแดงไงจังไทยอ่ะ
สวัสดีพี่น้อง มาเที่ยวเลาะโขงพี่น้องวันนี้ หมุนให้เบิ่งเด้อ พ้อกันอีกแล้ววันนี้ <laughs> เลาะโขงพี่น้อง น้ำโขงมึงเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อ สูงขนาดใด ตะวันตกดิน ณ เขมราฐธานีพี่น้อง ชื่ออย่างเท่เลย เขมราฐธานี บุ่งส่วยพี่น้อง นี่ทางเข้าไปเป็นธรรมชาติเลย แม่น้ำโขงพี่น้อง เบิ่งเอา แม่น้ำโขงพี่น้อง คักขนาดเลย ยอดเรือตั้งแต่ แม่น้ำโขงเลยเจ้า เนี่ย ไหลลงไปพุ้น หาลาวพุ้นพี่น้อง ไทยลาวพี่น้อง ฝั่งพุ้นเป็นฝั่งลาวพี่น้อง พุ้นลาว ฝั่งไทยทั้งที เนี่ย เบิ่งเอาเลย สองฝั่งโขง ฝั่งนี้ไทยพี่น้อง ฝั่งนี้ นี่ฝั่งไทย ฝั่งลาวอยู่ตรงพุ้น เป็นฝั่งลาว โอ้โห น้ำคักขนาดนี้ ตรงนี้มันจะเป็นเกาะกลางน้ำพี่น้อง เกาะกลางน้ำใหญ่แฮงเลย น้ำมันดังคือน้ำ ปลามันจะตัวส่ำขาส่ำขาเนี่ยพี่น้อง มึงเอา โอ้ คนหาปลาก็มี คักขนาดพี่น้อง โอ้โห คักคัก เลาะโขงพี่น้อง หลงรัก <laughs> พี่น้อง สิไปเทิงพี่น้อง มีสะพานขึ้นพร้อม โอ้ย คักขนาด โอ้ สูงแฮงเลยพี่น้อง <laughs> โอ้โห พี่น้องเบิ่งเอา สูงกว้างขนาดไหน โอ้ย อย่างเสียวเลยพี่น้องเนาะ <laughs> กว้างกว้าง สุดยอดพระเจ้าจอร์จ อยู่ก่อน ตามต้นสูง ฝั่งพุ้นเป็นฝั่งลาวพี่น้อง กว้าง กว้างแฮงเลย นี่เป็นแม่น้ำที่กว้างแฮงเลยพี่น้อง คักขนาดใด โอ้ย สุดหูตา เบิ่งเอาเลย คักขนาด โอ้ย หม่องท่องเที่ยวประเทศไทย เลาะจนเมื่อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งไฮ่มันจักหน่อยเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ไฮ่มันเนาะ มันก็ชนบทเนี่ย อากาศดีพี่น้องเนี่ย ไฮ่หมอกไฮ่มันเด้อ เนี่ยอาชีพของคนอีสานเฮาเนี่ย เห็นบ่ ไถแปนเอิดเติดเลยพี่น้อง เนี่ย เตรียมปลูกมันแล้วเนี่ย ตรงคิงนิ่งพี่น้อง รถไถเนี่ย คูโบต้าเลยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เบิ่งเอาแล้วไฮ่มันเนี่ย คักบ่พี่น้องเนี่ย
บ่มีอาหารมาให้มัน
มันชื่อดุกดิก ดิกดิก
บ่มีขนมบ่อภัยดอก บ่ให้อภัยเด้แบม คันบ่มีขนมมาให้
หมาตัวเลือเห่าอะ
นั่นเด้ ก็ตัวใหญ่
อายมันเด้น่ะ แม่น
ให้แบมไป
หันหน้ามาเร็ว ต้นกุงบ่แม่ เห็นบ่
เออ บ่มีขนมมาให้มันเนาะ
เออ จะเอาไปเอาขนมมาให้หมาล่ะ
เอาหมากหุ่งเพิ่นก็มีตำอยู่ตัวนี้
<laughs> เถียงนา นอนเปลนะ นอนเปล แล้วยังนี่ทุกคนได้เลย
ให้เฮาเมือก่อนบ่
บ้าบ่ สาวเขาจะหนีเด้
ถ่าอยู่เถียงนี่นะ
เออ ฮอดที่ห้องใส่ ฮอดพุ้นบ่
บ่รู้
แบม
ฮะ
นี่ห้องฮอดพุ้นบ่ แบม
ฮะ
นี่ห้องฮอดป่ายางนั่นบ่
ป่ายาง
พี่เพิ่มพี่ สุดป่ายางนั่นบ่
สุดขอบเลย
ขอบป่ายางนะ
ไหลมาเลย
บ่มีขนมให้ดุกดิก ข่อยก็บ่สนใจดอก
ดุกดิก มานี่เร็วๆ มานี่เร็วๆ ดุกดิก ให้มันจ้ำกินก่อน
มันบอก
มันกินทรายทำไมอะ
หืม หิวข้าวหรือเปล่า
มันหิวข้าวด้วยนี่
เออ มันมีเอาข้าวมานำ มันขูด มันขูดแล้วก็กิน มันหิวข้าวนะ น่ะ
ดุกดิกมานี่เร็วๆ มานี่ มานี่ มานี่
เห็นไหม ขูดแล้วก็กิน ไม่หิวข้าว
มานี่เร็วๆ เร็วๆ มา มานี่มา มานี่มา